ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการของ Successmore ก้าวสู่ชุมชนนั่นเองครับผมอยู่ที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับมากับน้องเพชรนั่นเองครับวันนี้เดินงานมาที่วันนี้ผมมาพักที่บ้านน้องเพชรที่ชาติการนั่นเองครับเราก็จะเจอคุณแม่ของน้องเพชรด้วยครับสวัสดีครั้งนึงครับสวัสดีครับผมนะครับแม่น้องเพชรชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสำเร็จค่ะ
ชื่อสำเร็จนะครับที่บ้านเรียกอะไรนะแม่อะไร
บ้านน้อยบ้านแม่เพชร
บ้านแม่เพชรนะครับที่นี่ก็เรียกว่าบ้านน้อยชาติการเนาะ
จ้ะ
นะครับวันนี้นะครับเราได้ออนไลน์วิดีโอกันก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำตัวแรกเลยก็คือไฟโตวี่นั่นเองครับตัวนี้คือตัวดีท็อก ถ้าพูดถึงเรื่องดีท็อกนะครับ เรื่องล้างลำไส้คุณแม่เคยได้ล้างลำไส้สักรอบไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะถ้าบุคคลใดก็ตามแต่ที่มีอายุร่วงเกินมาตั้งแต่18 ปีขึ้นไป ควรที่จะต้องล้างลำไส้สักหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่อายุ18 ปีจนมาถึงปัจจุบันนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะฮะ
อายุตอนนี้ อายุ47แล้ว
47 เคยทำดีท็อกซ์สักทีไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับทีนี้ผมเองนะครับก็ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ของ Successmore นั่นคือไฟโตวีนั่นเองนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าล้างลำไส้นะครับทำมาจากสกัดมาจากผลไม้นะครับสามารถที่จะมากำจัดขยะมูลฝอยที่เรากินข้าวหรือกินอาหารเศษต่างๆเข้าไปที่หมักหมมอยู่ในลำไส้ของเราดีท็อกซ์ออกมานะครับวันนี้นะครับผมจะให้คุณแม่ได้ลองก่อนคืนนี้ช่วง 3 ทุ่มครึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณตี 4 ตี 5ให้คุณแม่ไปปฏิบัติภารกิจในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว 7 โมงเช้าเรามาเล่ากันเนาะว่าเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นกิโลไหมนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งในนี้นะครับจะมีหมด15 ซอง 1 ซองผสมน้ำประมาณ200 ออนซ์นะครับหรือว่าประมาณครึ่งแก้วอย่างเงี้ยนะครับน้ำเย็นๆนะครับดื่มเข้าไปแล้วตอนเช้าให้ดื่มน้ำเปล่าตามไปอีก2 แก้วนะครับหลังจากนั้นก็ไปขับถ่ายออกเราจะสังเกตนะครับว่าอุจจาระของเรานั้นนะครับจะเป็นทั้งสีเหลืองสีแดงสีดำเลยเหมือนกับที่ผมพูดในวันนี้เลยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ลองทดสอบนะครับแค่ซองเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับในนี้มีหมด15 ซอง ทุกๆคนก็น่า จะทานได้หมด15 วันทานครั้งแรกถ้าลำไส้ของเราบวมนะครับจะถ่ายประมาณ3 ครั้งหรือ4 ครั้ง 5 ครั้งไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เป็นอาการที่ท้องร่วงถ้าการท้องร่วงเราจะเพลียแต่เป็นการดีท็อกหรือว่าบำบัดทำให้ขับของเสียออกจากร่างกายของเราแล้วเราจะฟื้นฟูสุขภาพดีขึ้นร่างกายของเรา confirm มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือ กล่องเดียวสามารถลดน้ำหนักได้ถึง7 ถึง 10 กิโลนั่นเองครับนี่คือไฟโตวี่นั่นเองครับสวัสดีครับ